ในตอนก่อนหน้านะครับเราพูดถึงไอเดียของนีลส์ บอร์นะครับที่ใช้อธิบายอะตอมง่ายๆ อย่างอะตอมของไฮโดรเจนได้นะครับ แล้วเราก็พูดว่า แบบจำลองอะตอมของบอร์นะครับ มันไม่สามารถที่จะอธิบายถึง อะตอมที่ซับซ้อนมากกว่าไฮโดรเจนได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องเขียนสมการโชริงเจอร์นะครับ ก็คือใช้กลศาสตร์ควอนตัมแบบ เหมือนกับสมบูรณ์แบบเวอร์ชันสมบูรณ์แบบนะครับ ในการ อธิบายว่าโครงสร้างของอะตอมหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็จะเขียนให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนเราคงไม่ได้ที่จะแก้สมการโชริงเจอร์ในคลาสนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สมการโชริงเจอร์นะครับ เขียนย่อๆเป็น SE นะครับ Schrödinger equation ก็จะเป็นลบ h bar กำลังสองหารด้วย 2m นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับเราจะพูดถึงฟังก์ชันคลื่นใน 3 มิตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียน อนุพันธ์ให้ครบทั้ง 3 แกนนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าเราจะแก้สมการหรืออะไรยังไง ก็เป็นสมการที่เราต้องแก้นะครับ สมการโชริงเจอร์แบบ 3 มิตินะครับ ทีนี้อย่างที่บอกถ้าเกิดใครจำได้นะครับ สิ่งที่กำหนดมาให้นะครับ มันส่วนมากจะเป็น พลังงานศักย์นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องหาคือตัว wave function แล้วก็ตัวพลังงานนะครับสำหรับพลังงานศักย์นะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงไฮโดรเจนอะตอมนะครับ มันก็คือโปรตอน แล้วก็อิเล็กตรอนนะครับ พลังงานศักย์ก็คือ U เท่ากับลบ K คูณกับประจุ อิเล็กตรอนตัวหนึ่งประจุ E โปรตอนอีกตัวก็ประจุ E เหมือนกันนะครับ หารด้วย R R คือระยะห่างระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอน นะครับ ก็ พลังงานศักย์ก็ง่ายๆนะคือพลังงานศักย์ที่เป็นมาจากแรงคูลอมที่เราเคยพูดถึงในบทของไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็อันนี้เรารู้นะครับ อันนี้โจทย์กำหนดมาให้ สุดท้ายสิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่แก้หา e แล้วก็แก้หา wave function นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้คณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายนะครับ ผลที่ได้ก็คือพลังงาน นะครับ พลังงานมีค่าขึ้นอยู่กับเลข n นะครับ เริ่มรู้สึกคุ้นๆใช่ไหมครับ ได้ 13.6 eV หารด้วย n กำลังสอง อันนี้เป็นสูตรเดียวกับที่แบบจำลองอะตอมของบอร์ได้มาเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้กลศาสตร์ควอนตัมแบบเต็มรูปแบบเนี่ยปรากฏว่าพลังงานที่ได้นะครับมันเท่ากันเป๊ะเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเพราะว่ามันแปลว่าแบบจำลองอะตอมของบอร์นะครับซึ่งมันอธิบายผลการทดลองได้เนี่ย เราก็เลยรู้ว่ามันก็ถูกแหละนะครับ พอเราได้ผลที่มันเท่ากับ ผลที่ได้จากแบบจำลองอะตอมของบอร์เนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมที่เราตั้งต้นด้วยสมการนี้เนี่ย ก็น่าจะถูกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สมการชโรดิงเจอร์หรือว่ากลศาสตร์ควอนตัมแบบเต็มรูปแบบให้ แต่ว่าแบบจำลองอะตอมของบอร์ไม่ได้ให้เนี่ย ก็คือสำหรับพลังงาน ที่ n ค่าใดค่าหนึ่งเนี่ย ตัว wave function ที่เป็นไปได้มันไม่ได้มีแค่อันเดียว นะครับปรากฏว่า wave function หรือว่าฟังก์ชันที่บรรยาย ฟังก์ชันคลื่นที่บรรยายอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะมีเลขควอนตัมทั้งหมด3ตัว ซึ่งเราจะเขียนว่าเป็น n L แล้วก็ m นะครับ แล้วเราจะเรียก n ว่าเป็น principal quantum number ก็คือเลขควอนตัมหลักนะครับเลขควอนตัมหลักสาเหตุที่เรียกว่าเป็นเลขควอนตัมหลักเพราะว่าพลังงานมันขึ้นอยู่กับค่า n นะครับถ้าเกิดเรารู้ n นะครับ n เท่ากันแต่ L ไม่เท่ากันเนี่ยพลังงานมันก็จะเท่ากันเพราะพลังงานขึ้นอยู่กับค่า n ค่าเดียว นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ค่า n นะครับเราต้องมีตัว L ด้วยตัว L เนี่ยเรียกว่าเป็นangular momentum เป็น momentum เชิงมุมนะครับ quantum number ก็คือตัว L L นี่ขึ้นอยู่กับ โมเมนตัมเชิงมุมของตัวอิเล็กตรอน นะครับก็คือมันหมุนเร็วหมุนช้านี่แหละแล้วก็ m เนี่ยเรียกว่าเป็น magnetic quantum number ชื่ออาจจะไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจตอนนี้ก็คือการที่เราจะบอกนะครับว่าอิเล็กตรอนของเราเนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะครับเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยเราต้องใช้ตัวเลข3ตัวในการบอกก็คือตัวเลข n ตัวเลข L แล้วก็ตัวเลข m ในแบบจำลองอะตอมของบอร์นะครับมันไม่ได้พูดถึงตัวเลข L กับ m เลย นะครับเพราะว่าบอร์ไม่ได้คิดว่ามันมีเลขควอนตัม2อันนี้อยู่บอร์แค่บอกว่าพลังงานเนี่ยมันต้องมีค่าเป็นห้วงๆค่าที่มีค่าเฉพาะค่านะครับเพราะนั้นมันก็จะมีเลขควอนตัมที่เป็นตัวหลักแค่อันเดียว แต่ว่าพอเราแก้สมการชโรดิงเจอร์เนี่ยเราพบว่ามันต้องมีอีก2ตัวก็คือ L กับ m นะครับ แล้ว L กับ m เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดว่ามันมีค่าเท่าไหร่ได้บ้างนะครับ ซึ่ง จากการแก้สมการเราพบว่าสำหรับค่า n ใดๆนะครับ สำหรับ n ใดๆ นะครับค่า L ที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับ L จะมีค่าเท่ากับ 0 1 2 ไปเรื่อยๆสุดที่ n ลบ1นะครับ L นี่เป็นเลขจำนวนเต็มที่เริ่มจาก0นะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆทีละ1ก็คือ0 1 2 3แต่ว่ามันจะสุดแค่ n ลบ1ก็คือถ้าเกิดเรามี n นะครับคือระดับชั้นพลังงานที่อย่างเช่นเท่ากับ2เนี่ย n เท่ากับ2 L มีค่าได้2ค่านั่นคือ0กับ1นะครับถ้าเกิด L ถ้าเกิด n เป็นเท่ากับ1นะครับก็คือระดับพลังงานที่ต่ำสุดเนี่ยค่า L ที่เป็นไปได้ค่าเดียวก็คือ0นะครับเพราะนั้น L เป็นได้อย่างมากสุดคือ n ลบ1แล้วค่า m ล่ะนะครับพอเราได้ค่า L มาแล้วนะครับสำหรับ L ใดๆนะครับ m จะมีค่าได้ตั้งแต่ลบ L แล้วก็ลบ L บวก1ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง L อันนี้เขียนอย่างนี้อาจจะงงนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราดูตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิด L เป็น1นะครับถ้า L เป็น1ค่า m ที่เป็นไปได้คือตั้งแต่ลบ1แล้วก็ขยับไปทีละ1จนสุดที่1นะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างคือ n นะครับ n เท่ากับ n เท่ากับ1นะครับ n เท่ากับ1ให้ค่า L ที่เป็นไปได้คือ0ค่าเดียวนะครับ แต่ว่า ค่า m มันต้องตั้งแต่ลบ L ถึง L เพราะนั้น m ก็เท่ากับ0อยู่ดี เพราะนั้นอันนี้มีได้แบบเดียวนะครับแต่ว่าในระดับชั้น พลังงานที่2 n เท่ากับ2เนี่ย L มีได้2ค่านะครับก็คือ L เท่ากับ0ถ้า L เท่ากับ0เนี่ย m มีค่าได้ค่าเดียวก็คือ m เท่ากับ0แต่ว่า L ก็เท่ากับ1ได้ด้วยนะครับเพราะว่า L มันมีค่าได้ตั้งแต่0ไปถึง n ลบ1แต่พอ L เท่ากับ1เนี่ย m มันมีค่าได้3ค่านะครับนั่นก็คือลบ1 0แล้วก็1นะครับ น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับทีนี้เราลองเขียนอีกอันหนึ่ง ระดับชั้นต่อไปคือ n เท่ากับ3 n เท่ากับ3เนี่ยก็มี L ได้3ค่านะครับนั่นคือ0 1แล้วก็2สำหรับ L เท่ากับ0นะครับ m ก็มีค่าได้ค่าเดียวเหมือนกันคือ0 L เท่ากับ1 m มีค่าได้3ค่าคือลบ1 0แล้วก็บวก1สำหรับ L เท่ากับ2นะครับ m มีค่าได้5ค่านั่นก็คือลบ2ลบ1 0 1แล้วก็บวก2อันนี้ไม่เขียนบวกแล้วกันนะครับก็คือ2ก็จะพอเห็น pattern นะครับถ้าเกิด n เท่ากับ4ก็ไล่ต่อไปได้ นะครับทีนี้ ค่า n l m ชุดเลขตัวนี้นะครับที่ไม่เท่ากันเนี่ย เราเรียกว่าเป็นสถานะหรือว่าเป็น state ของอิเล็กตรอนที่มันไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆคือในระดับชั้นพลังงาน n เท่ากับ1เนี่ย เรามีจำนวน state เดียวเพราะว่าค่า L กับ M ที่เป็นไปได้โดยที่ n เท่ากับ1เนี่ยมันมีได้ค่าเดียว เพราะนั้นเราจะเรียกว่านี่คือมี1 state นะครับ1สถานะ พอพูดถึงชั้นที่2เนี่ย n เท่ากับ2มันมี L เท่ากับ0 M เท่ากับ0อันนี้คือ1 state แต่ว่ามันก็มี L เท่ากับ1 M เท่ากับลบ1อันนี้คือ state ที่2แล้วก็มี L เท่ากับ1 N เท่ากับ0 state ที่3 L เท่ากับ1 M เท่ากับ1 state ที่4เพราะฉะนั้น4 state นี้ มีพลังงานเท่ากันหมดนะครับ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นอยู่กับค่า n แค่ค่าเดียว4 state นะครับ1 2 3 4 4อันนี้นะครับมีพลังงานเท่ากับลบ 13.6 eV หารด้วย n เท่ากับ2นะครับยกกำลัง2เพราะนั้น ทั้งก้อนนี้พลังงานเท่ากันหมดนะพลังงานขึ้นอยู่กับ n อย่างเดียว ทีนี้พอมาถึง n เท่ากับ3นะครับเรามีทั้งหมด1 state ตรงนี้2 3 4 5 6 7 8 9นะครับมีทั้งหมด9 state แต่ว่ามันไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะครับเราพบว่าอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับโดยตัวมันเองเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าสปินนะครับสปินของอิเล็กตรอนเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเป็นแม่เหล็กที่มันฝัง built in อยู่ในอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับสปินของอิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าแม่เหล็กที่อยู่ในอิเล็กตรอนเนี่ยมันชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับมีได้2 choice นะครับเพราะฉะนั้นการที่อันนี้มี1 state นะครับถ้าเกิดเราบวก ความเป็นไปได้ของสปินของอิเล็กตรอน นะครับรวมสปินด้วยเนี่ย ซึ่งแต่ละ state เนี่ยมันก็มีสปินได้2แบบคือชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับรวมสปินปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็น2 state ก็คือคูณ2ตรงนี้ก็จะเป็น8 state ข้างล่างนี้ก็จะเป็น18 state นะครับ สรุปก็คือ ระดับชั้นพลังงานนะครับที่มีพลังงานเท่านู้นนะครับ n เท่ากับ1เนี่ยมันสามารถมีอิเล็กตรอนที่อยู่ในชั้นเดียวกันได้นะครับ จำนวน2 state มีอยู่2ตัว นะครับหลักการอันหนึ่งที่สำคัญ ก็คืออิเล็กตรอนไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานะเดียวกันได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดตัวหนึ่งนะครับอยู่ใน state ที่มีสปินขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่งก็ต้องมีอยู่ใน state ที่สปินลง พอชั้น1นะครับเต็มแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนตัวต่อไปที่ใส่เข้าไปก็ต้องขยับขึ้นมาเป็นชั้นที่2นะครับมันจะไปอยู่ ที่เดียวกับชั้น1ไม่ได้นะครับเพราะว่าอิเล็กตรอนมันมี state เดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองวาดระดับชั้นพลังงานอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยที่วาดให้ แนวนอน มีช่องที่ให้เราใส่อิเล็กตรอนได้นะครับแล้วก็แนวตั้งก็เป็น ระดับชั้นพลังงาน นะครับ เราก็จะเห็นอะไร ที่เราไม่ได้เห็นมาก่อนนะครับโดยเฉพาะในแบบจำลองอะตอมของบอร์ อันนี้คือ n เท่ากับ1อันนี้คือ n เท่ากับ2อันนี้คือ n เท่ากับ3 n เท่ากับ4นะครับทีนี้คำถามก็คือเราลองเพิ่มอิเล็กตรอนเข้าไปทีละตัวทีละตัวนะครับอันนี้ถ้าเกิดเรามองถึงตารางธาตุนะครับเราก็จะเริ่มจากไฮโดรเจนที่มีอิเล็กตรอน1ตัว ถัดไปก็เป็นฮีเลียมที่มีอิเล็กตรอน2ตัวนะครับแล้วก็ไปเป็นลิเธียมที่มีอิเล็กตรอน3ตัวเบริเลียมอิเล็กตรอน4ตัว ตัวที่5โบรอนคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนฟลูออรีนอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มอิเล็กตรอนไปทีละตัว เราก็จะพบว่าอิเล็กตรอนตัวแรกนะครับสามารถอยู่ที่ระดับชั้นพลังงานต่ำสุดได้ โดยที่ถ้าเกิดเรารวมสปินของอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยเราอาจจะบอกว่าโอเคตัวแรก ให้มีสปินขึ้นแล้วกัน นะครับ ทีนี้ตัวที่2ใส่ ก็ต้องมี state ที่ต่างจากตัวแรก มันจะอยู่ที่ระดับชั้นพลังงาน n เท่ากับ1ก็ได้ นะครับโดยที่มี L เท่ากับ0 m เท่ากับ0แต่ว่าสปินมันต้องชี้ไม่เหมือนกับตัวแรก พอ2ตัวนี้อยู่ปุ๊บมันเหมือนกับห้องมันเต็มแล้วครับเหมือนกับเราไปจองโรงแรมห้องเต็มแล้วชั้น1ห้องเต็มแล้วนะครับก็ต้องไปชั้นที่2พอชั้นที่2ก็จะมีที่ว่างอยู่8ที่นะครับซึ่งที่แรกก็คือ L เท่ากับ0 n เท่ากับ0แล้วก็สปินขึ้น ก็จะเขียนอย่างนี้ ตัวที่2ก็จะเป็น L เท่ากับ0 m เท่ากับ0สปินลง แล้วก็ L เท่ากับ1 m เท่ากับลบ1สปินขึ้นนะครับรวมกันนะครับสปินขึ้นลงขึ้นลง ก็จะเต็ม8ตัว อันนี้คือเราใส่อิเล็กตรอนไปทั้งหมด10ตัวแล้วใช่ไหมครับชั้นแรกใส่ไป2ตัวชั้นต่อไปใส่ไป8ตัว นะครับครบ10ตัวปุ๊บชั้น1กับชั้น2ที่เต็มแล้วนะครับห้องเต็มแล้วก็ต้องย้ายไปที่ชั้น3นะครับชั้น3ก็จะใส่ได้18ตัวก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่กรณี อันนี้ก็เป็นที่มานะครับหลายคนอาจจะจำได้ตอนที่เรียน เกี่ยวกับโครงสร้างของอะตอมแล้วก็ต้องนับนะครับเป็นชั้นหรือว่าเป็น shell เนี่ยก็จะมีตัวเลขว่า2 8 18แล้วก็เลขต่อๆไปนะครับคืออะไรก็ว่าไป ที่มาก็คือมาจากพวกนี้นะครับมาจากการที่เราแก้สมการชโรดิงเจอร์นะครับแล้วก็พบว่าที่พลังงานค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยมันสามารถมีสถานะหรือมี state ที่แตกต่างกันได้นะครับ แล้ว n เท่ากับ1เนี่ยมี2สถานะ ที่มีพลังงานเท่ากัน n เท่ากับ2ก็มีทั้งหมด8สถานะนะครับเพราะนั้นมันก็จะใส่ ค่อยๆใส่เป็นชั้นๆอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูตารางธาตุนะครับเราก็จะพบว่าที่ด้านซ้ายบนสุดนะครับส่วนมากก็จะเป็น เริ่มอย่างนี้ก็คือเป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจนก็จะมี โปรตอน1ตัว นะครับ โปรตอน1ตัวแล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นฮีเลียมใช่ไหมครับฮีเลียมก็จะมีโปรตอน2ตัว นะครับสาเหตุที่ไฮโดรเจนอยู่ห่างจากฮีเลียมเวลาที่เขาเรียงอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเวลาที่อิเล็กตรอนมันใส่แล้วมันครบชั้นพอดีนะครับ มันจะไม่ค่อยทำปฏิกิริยาทางเคมีเท่าไหร่นะครับเพราะมันครบแล้วมัน happy แล้วนะครับ ถ้าที่มันทำปฏิกิริยาเคมีที่ค่อนข้างแรงเนี่ยมันคือการที่อิเล็กตรอนมันใส่ในชั้นแบบที่มันไม่เต็ม นะครับอย่างเช่นไฮโดรเจนเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียว นะครับเพราะนั้นมันไม่ได้ครบชั้นนะครับเราเรียกว่าเป็นวาเลนซ์อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นนอกสุดเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียว นะครับพออันต่อไปเนี่ยเราก็มีลิเธียม ลิเธียมเป็นเลข3ใช่ไหมครับเวลาเป็นเลข3อิเล็กตรอนที่ใส่เข้าไปก็คือตัว2ตัวแรกอยู่ในชั้น1ที่มันเต็ม พอชั้นที่2ตัวที่3มันต้องอยู่ชั้นที่2จริงไหมครับสำหรับลิเธียม แล้ว ตัวเนี้ยมันอยู่ชั้นที่2เพราะว่าชั้น1เต็มแล้วเพราะฉะนั้นวาเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือชั้นนอกสุดเนี่ยมีอิเล็กตรอนกี่ตัวก็มี1ตัวเหมือนกัน เหมือนกับไฮโดรเจนนะครับเพราะฉะนั้นลิเธียมกับไฮโดรเจนเนี่ย ก็เลยจัดให้อยู่ในธาตุคอลัมน์เดียวกันธาตุหมวดเดียวกันหมู่เดียวกัน นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นตัวเบริเลียม อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ขวาสุดนะครับก็จะเป็นนีออน นีออนนี่ก็จะเป็น10เลข10เพราะว่าพออิเล็กตรอนใส่เข้าไป10ตัวนะครับมันจะครบชั้นที่2พอดี นะครับ2บวกกับ8เป็น10นะครับอันที่มันครบชั้นเนี่ยมันจะเป็นธาตุที่อยู่คอลัมน์ขวาสุดที่เราเรียกว่าเป็นก๊าซเฉื่อยนะครับก๊าซเฉื่อยก็คือก๊าซที่ไม่ค่อยทำปฏิกิริยาทางเคมีเท่าไหร่ นะครับทีนี้พอใส่ตัวที่11เข้าไปนะครับมันก็ต้องกระโดดไปชั้นที่3ละ พอกระโดดไปชั้นที่3ปุ๊บวาเลนซ์อิเล็กตรอนก็กลับไปเป็น1ตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปที่มีอิเล็กตรอน11ตัวเนี่ย ก็จะเป็นธาตุโซเดียม นะครับก็จะอยู่หมวดเดียวกับไฮโดรเจนลิเธียม นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะจบที่อาร์กอน อาร์กอนที่มีเลขอยู่ที่18ตัว นะครับเลข18ตัว อันนี้พอไปถึงจุดหนึ่งนะครับการจัดเรียงตัวเนื่องจาก มีอิเล็กตรอนมากขึ้นนะครับ มันก็อาจจะซับซ้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักการที่เราใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ100%นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราไปดูตารางธาตุเนี่ยเขาก็จะเรียงนะครับคอลัมน์หมวดของธาตุเนี่ยครับตามจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นในคอลัมน์แรกนะครับในธาตุหมู่หนึ่งเนี่ยก็จะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ตัวเสมอ นะครับอย่างเช่นอันต่อไปก็คือโพแทสเซียม ก็จะมีทั้งหมด 19 ตัวนะครับก็เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้